ส้มตำนะครับ เมนูวันนี้ แกงหมากมี่แกงขนุน เมนูวันนี้นะครับ ก็คือแกงขนุน นะครับ แกงขนุน ใส่หมู ใส่เห็ด ขนุน หมากมี่ ต้องใส่ผักหนอกไหมเนาะ
ผักหนอกบ่มีแม่ไปเลาะแต่เช้า
เต็มหม้อเลยเว้ย
เลี้ยงเบี้ย
หัว แจ่วบองใหม่ๆเลยดิแม่ อันนี้ป่นเห็ดไข่
แป้งเจียว
ป่นเห็ดไข่ ลาบเห็ดไคป่นเห็ดไค
มีอุบัติเหตุแล้วยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย
แกงขนุน ใส่ เห็ดตันใส่กระดูกหมู
มั่วสุมหลังบ้านเนี่ยเอาไปบอกพ่อแทนที่พ่อจะห้ามลูกไม่หรอกไปพ่อลูกว่าไปยิงเขาครับเอาเป็นยังไงนะครับเนี่ยเดินถือปืนไปเคลียร์กันดำยิงเขาหนึ่งนัดแล้วก็พ่อและลูกก็พากัน
ใส่ผักหนอกไหมเนาะ
ไปเรียบร้อย เหตุเกิดเมื่อตอน
หอมๆเข้ากัน
ที่ผ่านมาเนี่ยยิงกันในชุมชนซอย 5 ถนนรัชการเขตนคร เทศบาลนครหาดใหญ่นะ
โอชันก็ใส่ผักขา
บริเวณบ้านเลขที่ 248/41 เนี่ยมีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บนอนร้องโอดโอยคือนายวินัยหนุดทอง ญาติได้นำตัว
เม็ดใหญ่ๆนะมั้ง
ใหญ่นะครับ โดนปืน
อ่อนโพด
เขาเรียกว่าอาวุธปืน9 มมเข้าไปจับทะลุเลยครับ
เม็ดมันใหญ่มันมีหลายหน่วยเม็ดมีเม็ดน้อย
จากนั้นที่กระจกรถเก๋งฮอนด้า
ต้นย้วย
คนเจ็บจอดอยู่ในโรงรถ
นั่น
มีรอยกระสุน
ต้นเดียวอาจมันตายหรือเปล่าแม่
หัวกระสุนอีกหนึ่งหัวด้วย
ต้นนั่นแหละมันแกงดี
เก๋งโตโยต้าบ้านมีรอยกระสุนเฉี่ยวที่หลังคาหนึ่งนัดและที่กระจกหน้าบ้านเลขที่ 248/43 ก็มีรูกระสุนปืนอีก2รูในบ้านมีหัวกระสุนตกอีก2หัว สอบสวน
เห็ดตัน
ผู้ก่อเหตุเนี่ยบุกเข้ามาเนี่ย3-4 คนเป็นเพื่อนบ้านที่บ้านพักของซอย 3ห่างกัน10 เมตรเนี่ยที่ยิงที่เดินก็ทะลุกันเลยทะลุกับซอย 5เนี่ยใกล้กันเนี่ยนะครับ เป็นจุดเกิดเหตุตำรวจได้เข้าไปตรวจค้นที่บ้านพบว่าไม่มีคน
ลวกปาก
สอบถามภรรยาคนเจ็บบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
นี่ก็ผักลืมผัวนี่เนาะ
ผัวได้ขี่จักรยานยนต์ออกไปส่งน้ำกะทิที่หาดใหญ่ขากลับถูกเพื่อนบ้านตะโกนตวาดใส่
ผักลืมผัว
และได้นำเรื่องมาบอกเพื่อนสนิท เพื่อนบอกให้ใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันสักพัก ผู้ก่อเหตุ 4-5 คน 3-4 คนนะทั้งผู้ใหญ่และรุ่นเดินมาหาและหนึ่งในนั้นเป็นพ่อลูกกัน มีการพูดคุยกันมีการเคลียร์กันสุดท้ายได้ยินเสียงลูกพูดว่ายิงเลยพ่อยิงเลยพ่อตอนนั้นตนแง้มประตูออกมาดูเห็นเหตุการณ์พอดีและ
ขาดตัวใดมันตำหมกหุ่ง
อืม
และพยายามวิ่งหนีตายไปไกล
แทนน้ำพริก ผักน้ำโอ้
คนร้ายหลังจากยิง
บ่บัก
แม่มึงบัดนี่
แล้วก็หลบหนีไป
นะ
ครับ
สุดยอดครับ
ต่อว่าลูกชาย
โอ้
ของคนยิงที่ชอบมามั่วสุมกันบริเวณหลังบ้านประจำ
ข้างหน้ามันบ่แห้ง
อืม
แล้วน่าจะเอาเรื่องเนี่ยไปบอกพ่อจนกระทั่งพ่อเนี่ย พาลูกมาลุมยิงเขา
สุดยอด
พ่อไปเจอลูกนะครับอย่างนี้เดี๋ยวเข้าคุกทั้งคู่จบปิ้งกันไปนะ
หืม
บ่ เอาเลยมากิน
ตอนนี้คุณเจี๊ยบอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับมีเรื่องอะไรอ่ะวันนี้กลุ่มนักเรียนเลวแถลงจุดยืนไม่ประนีประนอมกับกรรมการ
แซ่บครับ ตำบักหุ่งต้องแบบนี้ ทำยังไง
กลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มนักเรียนเลว มีทั้งกลุ่มราษฎรและก็มีกลุ่มเล็กลงมาอีกกลุ่มนักเรียนเลวอีกครับไม่สมานฉันท์ตรงนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปตาม
เครื่องประดับกินเดียวที่หาหลัก
ครับ
มัน ค่าจัดงานมันร้อยล้านเนาะ
มีอะไรเกิดขึ้นเชิญเลยครับ
แจก แหวนทอง เครื่องสลึงจักวงร้อยวงหรือจั่งใด
ค่ะโฟกัสพื้นที่จริงวันนี้เราอยู่กันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะซึ่งกลุ่มนักเรียนเลวแล้วก็กลุ่มแนวร่วมค่ะได้ออกมาแถลงการในช่วงเวลาประมาณ
รวยก็สร้างมาเถอะ
10 นาฬิกาที่ผ่านมาว่าจะมีการนัดการชุมนุมใหญ่อีกครั้งในวันที่
อืม
21 พฤศจิกายนนี้และอาจจะมีการขยายเพดานในข้อเรียกร้องด้วยค่ะ วันนี้นะคะทางด้านกลุ่มนักเรียนเลวนะคะร่วมกับแนวร่วม
ซุ่มขายลูกชิ้นซุ่มขายหยัง รวยแหล้วเนาะ
องค์กรนักเรียนอ่านแถลงการนัดชุมนุมใหญ่ในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้โดยยังไม่เปิดเผยสถานที่และเวลานะคะ
นักเรียนเร็ว
การอ่านแถลงการในครั้งนี้สื่อถึงการยกระดับข้อเรียกร้องให้เสียงของนักเรียนไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายก
นอดเก้าให้อ้ายเมื่อก็ได้ตัว
จะไป
รัฐมนตรี
หากัน
แพ้เขามองปฏิรูปนี่แหล้วไปปฏิรูป
หลังจากที่ประกาศยก นายณัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการทำการลาออกแต่ว่าขณะนี้ยังไม่ลาออกนะคะจึงต้องการ
สถาบัน
เราบ่ลาออกดอก
ส่งเสียงไปยังผู้ที่แต่งตั้งนายณัฐพล
นักเรียนนะ
อืม
วันนี้การขับเคลื่อนค่ะจะเพิ่มระดับการชุมนุมไปที่ปัญหาการเมืองเพราะว่าเป็นภาพใหญ่ที่มีผลกระทบต่อตัวนักเรียนและจะยกระดับประเด็นการชุมนุมที่มีมากกว่าการปฏิรูปการศึกษาส่วนกรณีที่นายณัฐพลได้เคยแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาในกระทรวงนะคะทางกลุ่มนักเรียนเลว
ฟ้าทุกข์เหรอ ใช่ ฟ้าสด สิ้นนอนหนูคือนอนเนนนอนเนนอยู่บ่ สิ้นสิริ
แม่บ่เคยใส่นอนเน้นจักเทื่อ
ได้ทำการปฏิเสธการเข้าร่วมคณะกรรมการเพราะมองว่าที่ผ่านมารัฐมนตรีได้รับเลือกไปแต่ว่าไม่มีการดำเนินการเพราะว่าที่ผ่านมานั้นไม่มีผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมค่ะส่วนเรื่องที่มีการร้องเรียนเข้ามาในโรงเรียนทั้งหมด
บ่ได้ใส่ก็อย่าใส่แต่นอนหนู
109 โรงเรียนที่มีปัญหาเรื่องการคุกคามเด็กนักเรียนนะคะขณะนี้ยังคงมีอยู่โดยมองว่าหน้าที่ของรัฐมนตรีนั้นจะต้องจัดการปัญหามากกว่า 109 โรงเรียนด้วยทั้งนี้กลุ่มนักเรียนเลวนะคะยึดข้อเรียกร้องหลัก 3 ข้อคือหยุดคุกคามนักเรียนยกเลิกระเบียบการล้าหลังและปฏิรูปการศึกษาและเสนอเงื่อนไขให้รัฐมนตรีทำการลาออกและอาจจะมีข้อเรียกร้องใหม่ในวันชุมนุมใหญ่ค่ะไปฟังเสียงแกนนำกลุ่มนักเรียนค่ะ
เป็นยางผสม
การยกระดับของเราในที่นี้เนี่ยเรายังคงไว้ซึ่งข้อเรียกร้องเดิมของเรา3ข้อ1เงื่อนไขเนาะแต่การยกระดับคือเราจะยกระดับนักเรียนให้ไปเป็นประชาชนคนหนึ่งที่สามารถพูดเรื่องอะไรก็ได้สามารถเรียกร้องเรื่องอะไรก็ได้โดยที่ไม่อยู่ในกรอบของการศึกษาแล้ว ถ้าเกิดว่านักเรียนได้พูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งนักเรียนก็มีสิทธิ์ที่จะพูดในเรื่องอะไรก็ได้ที่
โอ้เผ็ดสมไหมบาดนี่
เพชรกำพร
ประชาชนคนหนึ่ง
เผ็ด
เผ็ด
อยาก
กับฮ้อน
ก็หอนอัน
รู้และ
มันฟ้อนใส่
นี้
รู้สึก
กันครับว่า
การศึกษามันไม่ได้รับการพัฒนาเลยเพราะว่าการเมืองมันมี
แจ่วกับเผ็ด
มีแต่แนวเผ็ดๆเอาไป
ปัญหาและถ้าการเมืองมีปัญหาเนี่ยเราในฐานะนักเรียนเนี่ยก็สามารถที่จะส่งเสียงออกมาเพื่อให้การเมืองมันดีขึ้นในทุกๆด้านโดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ด้านของการศึกษา
กินไปไหไปเด้อบาดนี่ โอ้ย
ว่ากินต้องกินอัน
รัฐมนตรีตอบรับกับรัฐมนตรีดำเนินการเป็นคนละ
กินหอนก่อนต้องกินเผ็ด
เดี๋ยวของผันมาก
เรื่องกันรัฐมนตรีตอบรับทุกเรื่องครับแต่ไม่ดำเนินการ
อืม
เริ่มแล้ว
ยังมีนักเรียนถูก
ขาดบ่ได้
คุกคามยังมีนักเรียนถูกตัดผมยังมีนักเรียนถูกบังคับให้ทำตามกฎระเบียบที่ล้าหลังและการศึกษาก็ยังไม่มีคุณภาพเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นข้อเรียกร้องทั้ง3ข้อของเราก็ยังไม่ได้รับการตอบรับครับ
มาดูไทม์ไลน์การจัดการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนเลวและแนวร่วมนะคะซึ่งเริ่มแรกออกมาเคลื่อนไหวได้ครั้งนี้ถึง 3 ครั้งแล้วครั้งแรกที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมครั้งที่ 2 ที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการเช่นกันนะคะซึ่งจัดกิจกรรมเลิกเรียนไปกระทรวงในวันที่
ลวกปาก
19 สิงหาคมและครั้งที่ 3 ก็คือวันที่ 5 กันยายนค่ะซึ่งขณะนั้นมีนักเรียนจากโรงเรียน 50 โรงเรียนเข้าร่วมด้วยและก็มีการยื่นข้อเรียกร้อง 3 ข้อดังกล่าวและเสนอเงื่อนไข 1 เงื่อนไขนะคะว่าหากรัฐมนตรีทำไม่ได้ก็ให้ลาออกไปก็คือนายณัฐพลนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะสิ่งที่จะต้องจับตามองหลังจากนี้ก็คือในเรื่องของการขยายเพดานในข้อเรียกร้องของกลุ่มนักเรียนเลวกับแนวร่วมนะคะว่าจะมีการขยายเพดานไปถึงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่ซึ่งต้องติดตามการชุมนุมใหญ่ที่มีการนัดหมายแล้วนะคะในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เผ็ด
เดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมาดูกันเรื่อง การบินไทยบ้างเหมือนกันเพราะว่าวันก่อนมีข่าวว่าจะพาเครื่องบิน ผ่าน 99 มา
คำนี้ไง
พอวันต่อมารุ่งขึ้นจะขายเครื่องบิน 34 ลำแล้วช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
เรามีเงินเหรียญบ่
มาคม